วันนี้เราจะมาในเมนูหมูมะนาวนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ อันนี้เป็นหมู และนี่ก็เป็นผักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำได้เลยนะคะ ระหว่างที่รอหั่นหมูเราจะต้มน้ำเปล่าให้เดือดๆไว้นะคะ ต่อมาเราจะตำน้ำจิ้มนะคะ มันจะมีพริกกระเทียมแล้วก็ปรุงรสเป็นรสหมูมะนาวนะคะ นี่ก็คือหมูที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะ แล้วน้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือน้ำจิ้มหมูมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปลวกนะคะ รอแป๊บหนึ่ง น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอาหมูลวกเลยนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ หมูมะนาวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมูน้ำจิ้มแล้วก็ผักนะคะ